อ้าวขุนสวัสดี
เออดีละกัน
เฮ้ยขุนเป็นไงบ้างวะ
เออโอเคโอเคเพื่อนโอเคเพื่อน
เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนไอ้ขุนซื้อของมาฝากว่ะเฮ้ย
ไหนไหนไหนว่าหาแดดตั้งนานเพื่อนเพื่อนที่เคยคิดจะเรียกกันบ้างไหมเนี่ยฮะ
กูเลย
เมื่อคืนมึงหนักเหรอวะ
สุดๆแล้วนะไม่ไหววะ
อืมอร่อยดีว่ะเนื้อดีด้วยมึงไปจันมาเหรอ
ไม่แม่กูส่งมาจากที่บ้าน
แม่ แม่ แม่มึงอยู่ขุนหาญศรีสะเกษ อืมที่นู่นเขาปลูกผลไม้สวยเหมือนกันนะ
ใช่ที่นั่นปลูกให้ลืมไว้มึง โคตรเยอะ
เฮ้ยพวกแกเฮียท้าเรียกให้ไปเสนองานอะที่สั่งเอาไว้ทีแล้วอะรีบๆไปด้วยนะเว้ย
มามามา ชิบหายแล้ว สึกลืมได้ไงวะเนี่ย
ทุกคนครับ ตามที่งานที่ผมได้สั่งไว้อาทิตย์ที่แล้วให้ไปหา location มา ใครมีอะไรมาเสนอผมไหมครับ
อัมพวาพี่ตลาดริมน้ำบรรยากาศดีที่สุดเลยครับ
ดีดีดีบรรยากาศดีมากเลยมึงดูคนดิเนี่ยมึงเห็นคนไหม เต็มสะพานเลยเนี่ยคนเขารู้จักเลยใช่ไหม มันไม่แปลก ใครมีอะไรอีกไหม
งั้นเอาผมดีกว่าครับพี่ เชียงคาน ทะเลหมอกอย่างสวยบรรยากาศอย่างแจ่มเหมาะสำหรับหนังโรแมนติกมากครับ
ก็ดีนะ แต่ณเดชน์มันไปมันแล้ว มันซ้ำไม่เอาเว้ย
ครับ
พวกมึงเข้าใจกูบ้างไหมเนี่ย นี่ได้กันมาแค่นี้เหรอวะกูให้เวลาเป็นอาทิตย์อะนะ ไอสัตว์ไอ้คุณมันใช่เวลานอนไหมเนี่ย มึงอะได้งานอะไรมาบ้างเป็นอาทิตย์
อืม ที่นี่เลยครับพี่ ป้ากาแฟแก้วหนึ่งครับ เทศบาลขุนหาญเจ๋งติดอันดับหนึ่งของโลก เมืองน่าอยู่ ด้านการรักษาสภา ภูมิอากาศ แม่งเจ๋งว่ะ
ถึงหรือยังเนี่ย
ถึงแล้ว
ถึงแล้วทำไมไม่โทรมาบอก
อ๋อพอดีเพิ่งถึงนะครับเลยไม่อยากโทรไปรบกวน
กวนเหรอขุนการที่แฟนโทรหากันนี่เขาเรียกว่ากวนใช่ปะ
ไม่ใช่อย่างนั้น
เออเออจะไงก็ช่างมันเถอะจะออกไปไหนมาไหนก็อย่าลืมทาครีมกันแดดแล้วก็ใส่เสื้อคลุมด้วยละกันรู้ปะว่าแดดต่างจังหวัดมันแรงแล้วก็อย่าให้รู้นะว่ากินกาแฟอ่ะเขาบอกหลายทีแล้วนะมันไม่ดีต่อสุขภาพ
รู้แล้วนะ เออเดียวเดียวเดียวพอดีว่ารถมาแล้วอ่ะเดี๋ยวคุณต้องไปขึ้นรถก่อนเดี๋ยวยังไงให้คุยกันนะ
ก็ได้ก็ได้ถึงบ้านโทรบอกด้วยนะ
ครับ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 
อ้าวขุน มาเมื่อไหร่ลูกสวัสดีจ้าโอ้ยคิดถึงจังเลยลูก
แม่สวัสดีครับ ครับแม่พอดีว่าขุนมาทำงานนะครับมาอยู่ไม่กี่วัน
อ้าวเหรอ
ครับแม่แล้วก็ผลไม้แม่ส่งไปให้ขุนตั้งเยอะแล้วทำไมยังเหลืออยู่เลยครับครับแม่
อ๋อหนูการเขาเอามาฝากแม่นะลูกมาฝากแม่ตลอดเลย
อ๋อ
เออพูดถึงหนูการ วันนี้ขุนจะไปไหนหรือเปล่าลูก
คุณคุณ
เดี๋ยวแม่จะฝากขนมไปให้หนูการเขาหน่อย
คุณขอพักก่อนไม่ได้เหรอครับแม่
ไม่ได้เดี๋ยวเย็นแล้วจะไม่อร่อยนะลูกนะ
พักแป๊บหนึ่งก็ไม่ได้ครับแม่
ไม่ ไม่ไม่ไม่ลูก
โทษนะครับ ป้าครับ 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 เจ้าของบ้านเขาอยู่ไหมครับ
นายมาทำอะไรอ่ะ
อ๋อพอดีแม่ขุนทำขนมอ่ะแม่บอกฝากมาให้การหน่อยอ่ะ
ก็เอามาดิ
ไม่ให้หรอก แขกมาบ้านทั้งทีอ่ะ ไม่เชิญไปดื่มน้ำดื่มท่าหน่อยเหรอ
สวัสดีค่ะแม่
ดีจ้า ยังเลยเดี๋ยวแม่เรียกให้นะลูก ขุนขุนการมาแล้วลูก
ครับแม่เดี๋ยวแป๊บนึงครับ
ฮะขุนนี่ไม่ไหวเลยให้หนูการมารอทุกวันเลย เดี๋ยวแม่ไปทำงานก่อนนะคะ
ค่ะแม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
ไปไปไป แม่สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
โหเร็วๆดิสายแล้วเนี่ยวันนี้มันทำความสะอาดการด้วยนะเนี่ยเพื่อนว่าการแน่เลยเนี่ยเร็ว
โอ้ไม่ใช่การคนเดียวหรอกนะที่รีบอ่ะ คุณก็รีบเหมือนกันการบ้านยังไม่ได้ทำเลยเนี่ย
ๆแล้วไม่ไม่ทำอีกเหรอเนี่ย
ก็ คืนดูบอลดึกเลยเผลอหลับไปอ่ะเลยไม่ได้ทำการบ้าน
แล้วทำไมไม่ทำแต่หัวค่ำบอกแค่กี่หนแล้วเนี่ย
ครับคุณแม่
ไม่ล้อเลียนล้อเลียน
ทำไมต้องชอบใช้ความรุนแรงกับขุนตลอดเลย
เอาของการไปลอกก็ได้
จริงอ่ะ ขอบคุณการมากเลยนะ ถ้าชีวิตนี้ขุนไม่มีการอะนะ ขุนว่าขุน ต้องแย่แน่เลยอะ
เวอร์แล้ว
เฮ้ยการขุน
เฮ้ยทำไมวะ
เพื่อนเราเขาเห่อของใหม่เพิ่งซื้อมาเมื่อวานอย่าว่าเขาเลยนะ
โอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไหนดูดิดูดิ อะไรวะโอ้ไม่น่าเหวอว่ะ
เนี่ยรูปนี้แหละสวย
เดี๋ยวถ้าล้างรูปแล้วอ่ะเราขอรูปนี้แล้วกันนะ
เอาไปทำไมอ่ะ
เอาไปแบล็กเมล์ขุนตอนโตไงดูดิหน้าคนฮาเลย
เอาจริงดิ ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ตกลงจะกินไหมเนี่ยน้ำอ่ะ
การ นี่การยังเก็บรูปของเราไว้อยู่อีกเหรอ
แม่เราไม่ให้ทิ้งอ่ะ
การรู้ได้ไงว่าขุนชอบกินเงาะ อืมอร่อยจริงด้วย
สงสัยมันใกล้จะเน่าแล้วอ่ะรสชาติมันก็เลยหวานฉ่ำ
อืม ก็กินเน่า
กินเสร็จแล้วอ่ะก็กลับได้แล้วนะ
โอ้ ขุนเพิ่งมาถึงเองนะ จะไล่ขุนแล้วเหรอ ขุนคิดถึงการเป็นคนแรกเลยนะ คืออย่างนี้ที่ขุนมา ขุนจะมาหา location ถ่ายทำหนังโฆษณา ขุนเลยอยากให้การช่วยขุนหน่อย
นายนี่ก็เหมือนเดิมเลยเนาะ ถ้าไม่มีเรื่องให้ช่วยอ่ะก็คงไม่มา
อืมไม่ใช่แบบนั้นหรอกการ เราเป็นเพื่อนกันเราก็ต้องช่วยกันดี นะการนะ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 ช่วยขุนหน่อยนะ คืออย่างนี้ที่ขุนกลับมาที่นี่เนี่ยขุนจะมาหา location ถ่ายทำหนังสั้นโฆษณา อ้าวเฮ้ยมึงมาไงเนี่ย เพื่อนเรามาไงเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยรอก่อนลงไปแล้ว
อ้าวคุณหายหน้าไปตั้งนานเดี๋ยวนี้ทำงานที่ไหนเหรอ
อ๋อ พอดีตอนนี้เราทำบริษัทจัดหา location ถ่ายทำหนังโฆษณาน่ะ แล้วพอดีกลับมาที่บ้านเลยได้การมาช่วย
ใครจะไปเหมือนกันเรียนจบตั้งเกียรตินิยมแต่กลับมาทำสวนอยู่ที่บ้าน น้องที่รัก
จ้า
อุ๊ย ลืมอ่ะ เพื่อนเพื่อน เพื่อนเพื่อน โว้ย เงียบๆเลยไม่รู้วะ อุ๊ย ลืมตัว นี่พวกแก งานนิราศประจำปีปีนี้เขาว่าทุกคนต้องมีคู่เข้างานนะแก จริงปะแก แต่เดี๋ยวก่อนนะเขาให้ผู้ชายคู่กับผู้ชายเลยปะโหคิดแล้วฟินนะ
มึงจะบ้าเหรอชายคู่หญิงเท่านั้นเว้ยใช่ป่ะ
ฉันน่ะเตรียมชุดสวยๆไว้แล้วละแก เพื่องานนี้โดยเฉพาะเลย
อีแต่แก หาคู่เข้างานให้ได้ก่อนเถอะช้างน้ำเอ้ย
ใครจะเหมือนคนบางคน ไม่ต้องไปหาคู่ก็มีคนเข้างานด้วยชัวร์ๆอยู่แล้ว นะการ น่าอิจฉาจริงให้ฉันผอมสูงยาวเขาดีขาวสวยหมวยอึ่งนะยะ คราวนี้ผู้ชายจะแย่งฉันไม่หวาดไม่ไหว เฮ้ยใครวะ
การไป กลับบ้านเถอะ เออ ว่าแต่ มีคนชวนการหรือยังอะ
ชวนอะไรอ่ะ
เอาก็ งานลีลาศพรุ่งนี้ไง
อ๋อ ยังหรอก ใครจะมาชวนการ
ผมว่าแล้วเชียว การทำตัวแบบเนี้ยต้องไม่มีใครมาชวนแน่ๆเลยวะ ทำไมเขาชอบใช้ความรุนแรงกับขุนตลอดเลยเนี่ย
สมควรปะล่ะพูดดิ
งั้นเอางี้ละกัน ขุนว่าถ้าเรายังไม่มีคู่ไปงานลีลาศเนี่ย งั้นเรามาคู่กันเนาะ เฮ้ย จะกลับไปเนี่ย
มาดิ
ที่เขาว่าเลยเนาะเกลียดอะไรก็ได้อย่างนั้นอ่ะ
ทำไงได้วะก็ตอนนั้นไม่ใช่อ่ะแต่ตอนนี้มันใช่แล้ว
เออไหนๆมาทั้งทีแล้วก็แซวสาวบ้างดีวะคิดถึงสมัยเรียนเหรอเฮ้ย
เออนั่นดิ เออเอาบ้างดิ เดี๋ยวก่อนโอเคเลยเดี๋ยวที่รัก เขาขออนุญาตก่อน
ก็ต้องขออนุญาตด้วย
เออ
อ้าวน้องสาวคนสวย
เธอออกจะเซ็กซี่ยามที่ ยามเธอสา
น้องๆระวังลื่น
ทำไมล่ะคะพี่
ก็หัวใจของพี่อ่ะ มันละลายอยู่ตรงนั้นแล้วน้อง เอ้ย เป็นไงวะเป็นไง
เดี๋ยวคอยดูลูกพี่
เชิญเชิญเชิญ
เอาน้องสาวคนสวย
เธอสวย ทุกนาทีที่เคยสัมผัส รู้ทันทีว่าเธอคือคน พิเศษ ที่ฉัน นั้นรอมานาน
มีอะไรเหรอคะพี่
ใครจับลิงแม่งมาแต่งตัว
เกือบไปแล้วกู แม่งลิงชัดๆ
เขาเหมือนกันสงสารพ่อแม่เขา
เออแล้วไอ้งานในล่าน่ะ พวกมึงมีคู่ห้องงานกันยังวะ
โอ้หล่อๆอย่างกูอ่ะมีอยู่แล้ว
โอ้แม่ง
คู่มันอ่ะก็ไอ้ช้างน้ำประจำห้องเราไง
โอ้อย่างนี้เสือกฉันพูดนะมึงโอ้โอ้
แม่งทำไงได้วะผู้หญิงห้องเราไม่มีใครสวยเลย มีคู่ก็ดีกว่าไม่มีแล้วเว้ย
กูก็ว่างั้นแหละ ไงวะ
เฮ้ย มันเหมือนยิงดาวเรียนนี่วะ
แม่งน่ารักกันทั้งแก๊งเลยว่ะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยววะ นั่นน่ะนั่นน่ะ
ขุนเราขอคุยด้วยหน่อยดิ ขุนมีคนไปงานลีลาด้วยยังอะ
อืม
ถ้าขุนยังไม่มีใคร ขุนจะไปกับเราได้ไหม
อืม
โอ้ยอดรักส
นักจากจรจะผ่อนรักร้อนให้ พี่ฝากรักชื่นนักชื่นใจว่าคือฤทัยสัญญา รักกันผูกพัน วจี หรือดีก็มีค่า คิดถึงคำที่ว่าจะกลับมาพี่อย่าไปพักคืน
อ้าวการยังไม่ได้ไปเหรอลูก
ไม่ไปแล้วค่ะพ่อ
อะไรของเขาวะ
การ ถ้าขุนขอโทษตอนนี้มันยังทันไหม
เรารอฟังคำนี้มาเจ็ดปีเลยนะ บอกตอนเนี้ยมันไม่ช้าไปหน่อยเหรอ
อยากรู้จริงๆเลยนะว่าเมื่อกี้การอธิษฐานว่ายังไง
นายจะอยากรู้ไปทำไมอ่ะ
ก็ ขุนอธิษฐานว่า อยากให้การให้อภัยขุน
ขุน ขุน
โอ้ยการช่วยคุณด้วย
ขุน
คุณเป็นคนที่อยากให้การให้อภัยไง โอ๊ย
ใช่
โอ๊ยเจ็บไหมเนี่ย
แล้วใครเล่นอย่างนี้เล่า
อ่าเป็นห่วงคุณนะดิ
ฝากซะหน่อย
การ คุณอยากให้การให้อภัยคุณจริงๆนะ เรื่องมันก็ผ่านมานานแล้วอะ คุณสัญญานะว่าคุณจะไม่ทำแบบนั้นอีกอะ คุณขอโทษ
ไม่ ไม่ได้โกรธแล้ว
จริงอะ การไม่โกรธคุณจริงๆนะ การหายโกรธแล้ว การ คุณดีใจที่สุดเลย ฮ่า อากาศที่นี่ดีจังเลยเนาะ
อากาศที่เนี่ยมันก็ดีอย่างนี้แหละ
เออคุณสงสัยมากเลยว่าทำไมการถึงเลือกกลับมาทำงานที่บ้านเรา ทั้งๆที่แบบการอ่ะถ้าทำที่กรุงเทพอ่ะได้เงินเยอะมากเลยนะ
การแค่เอาความรู้ที่การเรียนมากลับมาพัฒนาที่เนี่ย เพราะว่าที่เนี่ยเป็นบ้านของเรา ถ้าเราไม่ทำใครจะทำจริงมา
อืม ก็ถูกของการอ่ะเนาะ คุณว่าถ้าใครได้การเป็นแฟนอ่ะต้องโชคดีแน่ๆเลยอ่ะ มา เดี๋ยวแป๊บนึงนะการ ครับ
ขุนงานเสร็จหรือยังเนี่ยเมื่อวานโทรไปทำไมไม่รับ
คุณขอโทษทีนะเดียพอดีว่าเมื่อวานขุนไปน้ำตกอ่ะมันไม่ค่อยมีสัญญาณ
ก็นั่นไงก็มัวแต่ไปทะเลถลายอะแล้วเมื่อไหร่งานมันจะเสร็จขุนก็อย่างเงี้ยประจำอะทำอะไรก็ไม่ตั้งใจเอาแต่เล่นแล้วเมื่อไหร่งานมันจะเสร็จฮะ
คุณไม่ได้ทะเลถลายคุณมาทำงานจริงๆ
ถ้าทำงานจริงๆมันก็เสร็จไปนานแล้วหรือว่าแอบไปมีคนอื่น
เปล่า ไม่มีใคร
ไม่มีก็ดีตัวเองจะไม่ได้เหรอวันพรุ่งนี้เรานัดกันจะไปหาแม่เขานะ
ใจเย็นๆก่อนนะเดีย คุณขอโทษพอดีว่าขุนไม่ได้กลับบ้านมานานอ่ะ ขุนขออยู่ต่ออีกสักสองสามวันได้ไหม
ไม่ถ้าพรุ่งนี้ขุนยังไม่กลับมานะงั้นเราไม่ต้องมาคุยกันอีกเลยเลิกกันเข้าใจไหม
ฮัลโหลเดีย เดียเดี๋ยวก่อนเดีย การ พรุ่งนี้ขุนต้องกลับแล้วนะ
ขุน
ครับแม่
มานั่งใจลอยอยู่ทำไมอย่างนี้ล่ะลูก
<laughs> แม่ครับ ตอนที่แม่แต่งงานกับพ่อแม่รู้สึกยังไงครับ
ถามทำไมล่ะลูก
ไม่รู้สิครับ แม่เคยมีความรู้สึก ผูกพันกับอีกคน และอีกคนก็รัก ไปพร้อมๆกันไหมครับ
อืม เอาอย่างนี้นะลูกนะ ลูกต้องถามใจตัวเอง เพราะเรื่องความรักน่ะเป็นเรื่องของคนสองคน แม่น่ะให้คำปรึกษาลูกได้ แต่คนที่จะใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับเขาก็คือลูก ถ้าลูกคิดว่าลูกรักเขา ลูกอยู่ด้วยแล้วมีความสุข ลูกก็อย่าลังเลใจ ไม่อย่างนั้น ในชีวิตนี้ลูกก็จะ ไม่มีความสุขเลยนะลูก
ขอโทษนะครับ พอดีผมเพิ่งตกงานมาจากกรุงเทพ ไม่ทราบว่าที่นี่เขารับคนงานเพิ่มไหมครับ
แต่บอกตอนนี้ไม่รู้จะเร็วไปหรือไม่ ก็ยังไม่รู้ว่าเธอคิดเช่นไร เธอบอกคำนั้นแล้วเธอตอบมาว่าไม่ใช่ ถ้าเป็นแบบนี้เธอคงจะเดินหนีไป ดีพอแล้วที่ได้มีเธออยู่ใกล้ๆได้ยินเสียงที่คอยดูแลอยู่ไม่ไกล จะซ่อนความลับเอาไว้ในหัวใจ มากเพียงไหนฉันจะไม่ยอมพูดไป